ช่วงเวลานี้นะคะหลายพื้นที่ประสบกับภาวะน้ำท่วมนะคะจากพายุโนรูนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านด้วยนะคะซึ่งทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์เองค่ะออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้า SME ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของคุณพิกุลศรีมหารรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ SME ธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB ระบุว่าธนาคารไทยพาณิชย์มีความห่วงใยลูกค้าและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนโนรูพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ลูกค้า SME ธนาคารจึงได้ออกห้ามาตรการเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้แก่ หนึ่ง พักชำระเงินต้นสูงสุดนาน หก เดือน สอง พักชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เกิน สาม เดือน สาม ยกเว้นการเรียกเก็บดอกเบี้ยผิดนัดชำระในอัตราดอกเบี้ยปกติสำหรับการผิดนัดชำระไม่เกิน สามสิบ วัน สี่ เพิ่มวงเงินหมุนเวียนชั่วคราวสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน Working Capital เดิมและไม่เกิน สิบ ล้านบาท ห้า วงเงินกู้สำหรับปรับปรุงซ่อมแซมหรือซื้อทดแทนทรัพย์สินของกิจการที่เสียหายสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินรวมเดิมสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาทผ่อนชำระนานสูงสุด เจ็ด ปีค่ะ โดยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบสามารถขอรับมาตรการช่วยเหลือได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเกณฑ์การพิจารณาขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของลูกค้าแต่ละรายและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ SCB Business Call Center ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 ค่ะ ลูกค้า SME ท่านใดนะคะที่ธุรกิจได้รับผลกระทบก็สามารถติดต่อไปขอรับความช่วยเหลือกันได้นะคะที่ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ